สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง Enjoy Lifestyle in Denmark พ่อแม่พี่น้อง ก็สิเว้าดังบ่แม่นหยังดอกจ้า เสียงรถเพิ่นแล่นโอแตกสวดสาดสวดสาดอยู่ พุ้นน่ะ ผู้ลางคน พุ้น <laughs> อันเจ้าของป่าเข้าไปสำรวจพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นไปพ้อสารพัดพ้อเลย ประเทศนี้มานี่จอยสิให้เบิ่งอัน บักหอยเต็มอยู่ อันสิให้เบิ่งต้นหอมพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย ต้นหอมเต็มป่าอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย จังใดจังสิเก็บหมด เต็มอยู่ด้านหน้าพุ้นน่ะ มา มาใส่เบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดจ้า มาเบิ่งนี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง บักหอยไต่เต็มป่าอยู่ฮะ <laughs> พนักงาน อันกรม อันพนักงานกันสำรวจป่าก็ไปเต็มอยู่ ต้นหอมป่า ดงหอมจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งูจะแม่นเจ้าขับรถแฮงอ้ายเอ้ย พุ้นน่ะเสียงเพิ่นนั่น เพิ่นสิรถไป ฟ้าวไปก้นอ้อยพ่อแม่พี่น้องจ้า มึงบักหอย บักหอยอันนั้น พุ้น หน่วยน้อยๆ แน่ๆ ได้หลายเลยๆ พ่อแม่พี่น้องจ้า อื้อหือ เอา ลม เอา พุ้นน่ะ บักหอยไต่อยู่พ่อแม่พี่น้องจ้า โอ้ บักหอยออกแล้ว แสดงว่าเริ่มฮ้อนแล้ว พี้ตัวหนึ่ง แม่มันนี่บักหอยเต็มอยู่ ว้าย พุ้นน่ะจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อื้อหือ แล้วก็เสียงดังแท้รถ ปาด บักหอยออกมาไต่เต็มอยู่ อื้อหือ พุ้นน่ะจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> บักหอย บักหอยขาว บักหอยนี่ พี้ อันหอมนี่ เต็มอยู่นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เบิ่งแน่นี่ อื้อหือ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะจ้ะ เต็มอยู่ เต็มสับลาบไปหมดเลยพุ้น แม่มันนี่เข้าในป่าเต็มป่าอยู่พ่อแม่นี่ โอ้ย เอาหรือไงหลัง มีแต่ต้นหอมพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดงหอม แต่ว่ามันอยู่ใกล้ข้างทางพุ้น พุ้นน่ะ ผักชีล้อมเต็มสับลาบอยู่พุ้น อ้าว ไปไสแล้ว สำรวจป่าไปนำป่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี้ เมื่อกี้นี่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ สับลาบอยู่พุ้นน่ะ เขียวๆ เข้มๆ แม่นหมดนะจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นอยู่ข้างในพุ้นแม่นหมดเลย มาพี้ มาพี้ สิพาลงมาทางพี้ ว่าได้ใส่ถุงมืออยู่จ้อย อุ้ย เก็บแล้วทางนั้นเก็บแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวอันจอยอันขอใส่ถุงมือจักแป๊บก็เด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฮะ เต็มอยู่บ่ เอาเก็บ เก็บ เก็บ ใส่ถุงมือจักบาทก่อน แม่นพุ้นน่ะ สับลาบอยู่พุ้นน่ะ ผักชีล้อมน่ะ อื้อหือ พุ้นน่ะ ต้นหอมพ่อแม่พี่น้อง ว่าสิใส่ถุงมือบ่ได้ใส่อยู่ เดี๋ยวเก็บให้เบิ่งจักบาทก่อนพุ้นน่ะ โอ้โห อวบ งามแท้จ้ะ อื้อหือ แม่มันนี่แม่นหมดเลยพุ้นน่ะ สับลาบอยู่พุ้นน่ะ นำเหง้าไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี ไปไปไป เดี๋ยวจอยสิพาย่างไปเบิ่งทางหน้าเด้อ มาพ่อแม่พี่น้องใส่ถุงมือเสร็จแล้ว มา เก็บจักบาทกันน่ะ อู้หู ดินคือลมแต่หม่องนี้ค่ะ เพีย โอ้โห เหง้าเพิ่น เก็บอยู่ข้างกันป่าข้างทางพ่อแม่พี่น้องจ้า อันมื้อนั้นที่เก็บไปนั่นก็ฝากอันพี่ปีมาแล้ว เก็บไปฝากพี่ปีมาแล้วจ้า พุ้น โอ้โห สุดยอดจ้า ใส่ค่ะ พุ้น ไม่เอา เอา ลม ลม ใต้ต้นไม้เป็นดงอยู่พ่อแม่พี่น้องจ้าว่า เอาตรงนี้จักบาทก่อนนะจ้าเด้อ คือส่งอวบจังเด้อเดี๋ยวนี้ บ่มีแดดเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ฝนยืนเฮ็ดงานฝนก็ตก อยู่ข้างกะตาพี่ พี่ เอ้า ไม้เกี่ยวหัวจ่อย มาจ้า มา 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 มาจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเก็บเอาหอมป่า เอ้า มุดเข้าไป เอ้า มาเก็บเอาหอมป่าไปคั้นส้มผักจ้าพ่อแม่พี่น้อง พี่นะ อ้าว เก็บไปเก็บมาเก็บหญ้าปะจ้ะนี่ ต้องหาแว่นตามาใส่ละจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่นนะจ้ะ พี่นะ ยอดอวบเพิ่น แต่ทั้งอวบทั้งบ่อวบพ่อแม่พี่น้องจ้า อยู่ที่เดียวกันเบิด ลาวเอานำกันเบิด หอมป่านี่จะแม่นบ่อึดซะเด้อประเทศนี้เด้อ แม่นหยังคะ แม่นหญ้าหรือแม่นหยัง หอมจะนึกว่าหญ้า <laughs> เขียวค่ะ ซ่ากันอยู่ว่าซั่น พุ่นน่ะ แม่นหมดเลย โอ้ย เสียงรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พามาเลือกเอาต้นอวบๆ มันนี่ พุ่นน่ะ เป็นดงอยู่บัดนี้ ปาติโต อ๋อ พี่ จักอวบบ่อวบรวบใส่กันเบิดเลยงานนี่ <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ้า พี่น่ะ พี่น่ะ กอพี่น่ะ โอ้โห ใส่ดูใหม่ ไม่ขยับออกมาพี่ดูค่ะ จึกจักยัก เกิดเป็นกออยู่บัดนี้ งามขนาดจะงาม โอ้ พุ้นน่ะ ฟังทางพุ้นน่ะ โอ้ย มาหลายแท้เนาะ มาจ้า มา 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 มาเก็บเอาหอม จักสิเว้าคำใด ช่วงนี้มีตั้งแต่ผักพ่อแม่พี่น้องจ้า มีแต่แนวสิเก็บกินเอาโลด จากโตเขียวอยู่แล้วเขียวคักกว่าเก่าบัดนี้ <laughs> ลาวเอาบัดนี้ กลิ่นหอมหึงเลย มาพี่ มาพี่ โอ้ย ออกมาหม่องเป็นแปลนพี่ มาเบิ่งเหง้าพี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง กอพี่บ่แม่นเหง้า เบิ่งแน่นี่ พุ้นน่ะ โอ้โห พุ้นน่ะ มาเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้โห สวยจ้ะสวย เก็บแป๊บเดียว ไปพุ้นพุ้นพุ้น ไปเอาเลือกเอากออุบอวบพุ้น พุ้น มาดามอยู่ฝั่งทางหน้าพุ้นเด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า พนักงานสำรวจป่าเฮาเก็บอยู่พุ้น โอ้ย พี่ ก็เกิดไปทั่วนะจ๊ะเนาะ เม็ดมันหลุดมันร่วง เกิดไปบัดนี้ เพีย ทางนี้ พุ้นนะจ๊ะ พุ้น เบิ่งใส่กันเด้อบัดนี้ จักว่าหอม จักว่าหญ้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่จ้ะ พาเก็บผักหอมป่า กลิ่นหอมดีจ้ะ อีหลีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง นะ อ้าว มือเก็บอยู่หม่องหนึ่ง กล้องอยู่หม่องหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เลยบ่ได้เห็นนำ <laughs> ตามก็เยิ่มใจจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ตากับอันมือบ่สัมผัส บ่อันเฮ็ดงานนำกัน <laughs> นะจ๊ะ เห็นบ่ ตากับมือเฮ็ดงานบ่สมประกอบ <laughs> เฮ็ดหยังเลิกงานแล้วก็ขี่รถต่อกันมา เข้าป่าอย่างเดียว ขนาดอันยืนพากันยืนเฮ็ดงาน ฝนตกรินอยู่หมดมื้อพ่อแม่พี่น้องจ้า คิดในใจว่าหยุดเด้อ หยุดเด้อพะนะ เซาตกเด้อ สิเข้าป่าเลิกงานแล้วพะนะ ก็เซาอยู่ นะจ๊ะ สะบัดใส่บ่อยออกแล้วก็งามก็หยังคือเก่าเนาะ อันต้นใดที่เพิ่นอันนั้นอยู่ต้นเกิดแต่เพิ่นนี่ จังซี่เพิ่นก็อวบนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่ ยอดอวบๆ นี่ โอ้ย พี่จ้ะ รถเสียงรถพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ได้ยินแหน่บ่ได้ยินแหน่ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ พี่เวีย เกิดเป็นกอเป็นกอแต่สะออนคือหยังนี่ สร้างบ่ไปเกิดอยู่เมืองไทยบ้านเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องเก็บเพิ่นเก็บมันบ่มีอึดผักกินละงานนี่พ่อแม่พี่น้องจ้า นะ เอ้า เลือกเอาแต่ยอดอวบๆ เพิ่นจ้าพ่อแม่พี่น้อง อ้าว หัวมุดเข้าไปบัดนี้ หัวค้างอยู่เทิงง่าไม้พ่อแม่พี่น้อง กิ่งไม้จ้ะ ง่าไม้กิ่งไม้เนาะ <laughs> บอกไปพร้อมแปลไปพร้อมจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ลาวเอา ลาวเอา โอ้โห เอา เอา หลุด หลุด <laughs> เอา ดีดของตาเจ้าของสละจอยเอ้ย เฮ้อ อยู่พี่ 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 ฮะ โอ้ เดี๋ยว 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 โทรไปนำจักบาทกัน หมดแล้ว สั่งมีกิ๊กกันนะ <laughs> หมดแล้ว หาจักคนนี่นะ กิ๊กนี่นะ <laughs> เอา พี่นะจ๊ะ รถมันแล่นหาเอิ้นนั่น เอิ้นจราจรมากั้นรถไว้บ่ให้รถแล่น <laughs> มาดามเรา นะจ้า ออกไปไหมเธอ พุ้น เห็นบ่ ฮู้หูย เลิศ เลิศ พุ้นน่ะ เทิงๆ พุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้อง อ้อ อุ้ย ลาวเอาแป๊บเดียวได้บักหลายแล้ว เบิ่งแน่นี่ พุ้นเห็นบ่ คันเพิ่นเกิดอยู่แต่เพิ่นนี่ อวบๆ นี่ต้นนี่ พี่กอพี่ กอพี่ลาวเบิดกอ มาสร้างว่าสิเข้าไปลาวเอาได้กลุ่มนี้ค่ะ พุ้นน่ะ โอ้โห คันบ่เก็บก็สินอนบ่หลับกอนี่พ่อแม่พี่น้องจ้า เพิ่นอวบ <laughs> คันว่าสิเอาแล้วก็คือต้องเอาจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสินอนบ่หลับ เดี๋ยวสิคิดนำมันกอนี่บ่แม่นหยังดอก พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ เด็ดนี่มันขนาด โอ้ย ออกไปจ้า ออกไปหญ้าจ้า บ่ต้องติดขึ้นมานำดอก โอ้ย พอแล้ว สุดแขนแล้ว นี่จ้ะ สุดยอดอีหลี ไปไปไป ออกไปหม่องอื่น แนม เอา แนมไปทางไหนก็มีตั้งแต่หอมซาบลาบอยู่ อุ้ย แต่คันแข้วละให้ อันเขาเจ้าบ่ว่างโทรไปแล้ว เพิ่นว่าบ่ว่างกินข้าวแลงอยู่พะนะ <laughs> พอดีแหละ เพิ่นดีเหมือนนั้นเขาก็เซา เขาเมือหมดแล้ว เออ เซาเฮ็ดงานแล้ว ช่วงนี้คนกำลังกลับบ้านเลิกงานจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เออ ฮะ โอ้ย บ่ได้ยินดอกเจ้าเว้าหยังอะนะ เสียงรถ ใกล้แล้ว ใกล้สิสูนแล้ว สูนในรถเนี่ย <laughs> เว้าม่วนเว้าแซวกันเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ หอมฝรั่งติ โอเคค่ะ โอเค เลิศเลิศเลิศ แม่น เบิ่งแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง เออ พุ้นน่ะ เก็บแป๊บเดียวจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อีกเครื่องหนึ่งสิไปเอาอันนั้น ผักชีล้อมใส่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สุดยอดอีหลี ติโต สะออนอันนั้นกอนี่เถอะนะนี่ เอ้ย มื้อนี้บ่เก็บเด้อ มื้อนี้สวยเลือกได้ เอาผักอัน เอาหอมฝรั่งกัน ปวนแล้ว
เป็นศาสตร์แล้วมันได้พ่อนี่อยู่ เก็บศาสตร์เนี่ยจ้ะ
โอ้ จะแม่นเพิ่นเป็นกอ เป็นกองามคักเนาะนี่เนาะ สุดยอดอีหลี หอมฝรั่ง พุ้นแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้า เราได้หลายแล้วเด้ผักหอมฝรั่งน่ะ สิเก็บผักชีล้อมบัดเทื่อนี่ เสียไปอ่อมใส่ช้าง <laughs> เอาไปอ่อมใส่ไก่ เดี๋ยวหันหน้าเข้าป่าผักชีล้อมกันเด้อ ไปจ้ะ สิพามาเบิ่งพี้ พี้ เข้ามาดงผักชีล้อมของเฮาจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ผักติ้วฝรั่งกับกอเป็นกออยู่ ต้นอันนี้กับปานนั่นต้นดอกกระเจียวเนาะ <laughs> ต้นดอกไม้ป่าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ต้นดอกไม้ อันนี้ต้นผักติ้วฝรั่งจ้า ผักติ้วฝรั่ง ผักติ้วฝรั่ง อันนี้ก็ปานต้นอย่างนี้อีหลอกปฏิเขาเจ้า <laughs> พุ้นนะจ้ะ แต่มันต้นอีหยังต้นบักใหญ่หนึ่งพุ้นน่ะ มา มา เจ้าสิพามาเก็บเอาผักชีล้อม ไปอ่อมอีหยัง อ่อมใส่ไก่หรืออ่อมใส่กระดูกหมูก็ว่ากันไปนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าเอากระดูกหมูออกมาแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อ่อมยามใดก็แซ่บยามนั้น โอ้ย จะแม่นเพิ่นแซ่บคักหลายผักอันนี้ จอยละมักแฮง สุดยอดอีหลี มึงสิตั้งกล้องพ่อแม่พี่น้องจ้า สิเก็บสองมือได้อ พุ่นสิตั้งกล้องพวกเจ้าเห็นเด้อ จอยสิพางุมๆ ซ่าๆ แล้วจ้า บัดเทื่อนี้จ้า มาจ้าพ่อแม่พี่น้อง ลุยสองมือเลย มาตั้งกล้อง อันสิมาเก็บเจละยอดบ่ได้ ตั้งกล้องเก็บอย่างเดียวเลย มันจังคักจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มันจังเลือกได้แต่ยอดอ่อนๆ บ่แม่นหยังดอก มาเด้อ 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 มาเก็บยอดผักชีล้อม ยอดผักชีล้อมอ่อนๆ จ้า เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้อง ยาวยาวงามขนาด จักไผสิอันเว้ามาดามก็คือจังนั่งอยู่หม่องอื่นอยู่ <laughs> เว้าขึ้นมาแล้วก็เว้าผิดโลด เจ้าจ้องแต่สิเว้า <laughs> จ้องแต่สิผิด เห็นบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องพุ้นน่ะ ดอกไม้งามบ่จ้า สวยงามอยู่กลางป่า พุ้นน่ะ อ่อนๆ สุดยอดอีหลีจ้ะ สุดยอดเบิ่งแน่เด้อ อู้ย พี่ว่าพี่ พ่อแม่พี่น้องอยู่นั่นละ จอยมาทางนี้กัน <laughs> มาดาม มาดามเรายังเก็บเป็นผักหอมต่ออยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พอแล้ว พามาจอยภาพเก็บเป็นยอดผักชีล้อมอ่อนๆ ไปอ่อม แกงแซ่บแกงนัว ถืกดอกมันหัก โอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อนางเอ้ย ม่วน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 จ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ม่วนม่วน เห็นบ่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตั้งกล้องไป ตั้งกล้องไปหม่องหนึ่ง กล้องคนอีกอยู่อีกหม่องหนึ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งฝั่งทางพุ้นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เออ <laughs> เอียงเอียงจนคอเคล็ดพ่อแม่พี่น้องว่า <laughs> อ้าว ป่านี่นั่นมันตำแยยอดตำแยหลายๆ ต้นตำแยบ่แม่นยอด พุ้นน่ะ ยาวขนาดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็แซงหญ้าแซงอันนั้นนี่ขึ้น เพิ่นก็อยากมาพ้อตะเว็น พ้อพระอาทิตย์ เบิ่งแน่นี่จ้ะ พุ่นมีแต่ดอกงามๆ ยอดงามๆ ยอดดีๆ ยาวขนาด พุ่นน่ะ ก้านเพิ่นบักยาวหนึ่ง สีงามขนาดขาเนี่ย สีชมพูอ้อยต้อยอยู่ พุ่นน่ะ ย้อนว่าอวบคักหลาย มันจะสิพาเขาไปเบิ่งอัน พาเขาไปเบิ่งต้นอีหลอกพ่อแม่พี่น้องจ้า <laughs> อีหลอกต้นนั้นต้นบักใหญ่หนึ่ง มาต้นอีหลอกว่าติ มึงแม่จ้ะ เก็บแป๊บเดียว โอ้โหย สุดยอดอีหลี มึงแม่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย พวกเจ้าว่ามันต้นอีหยังนี่แม่ พุ่นน่ะ หมดแล้ว จัดฉากได้จ้ะ ได้พ่อแม่พี่น้องจ้า จัดฉาก พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ จักว่ามันต้นอีหยัง ต้นบักใหญ่บักเตหนึ่ง ต้นดอกไม้เขาเจ้าบ่ โอ้ย พุ่นน่ะ อันพุ่นก็งามคักพุ่นน่ะ นึกว่าต้นอีหลอก อุ้ย งามขนาดเนาะ สุดยอดอีหลีพุ่นน่ะ มันมีดอกบ่ล่ะ สุดยอดจ้ะ สุดยอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ล่ะจ้ะ พุ่นแล้ว จัดฉากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ข้าจะจัดฉากถ่ายรูปอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> พุ่นน่ะ หอมขนาด บอกน้ำคนมักผัก อีหยังก็หอมหมดแหละแม่นบ่จ้ะ <laughs> มาเบิ่งต้นอีหลอกนะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ เนี่ย โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะ ทางพุ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พุ่นหนึ่งต้นหนึ่งพุ่น สองต้น สามต้น แม่มันพุ่นเป็นดงมันอยู่พุ่นน่ะ ดงผักอีหลอกพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่น ฟังทางพุ่นเป็นดงมันหมดเลยพุ่น เขียวๆ ต่อหน้าพุ่น สุดยอดอีหลีจ้ะ พอละติ มาเบิ่งต้นอีหลอกเนี่ย หมดแล้ว พุ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า นี่แหละจ้า ผักกัน ผักหอมฝรั่งพ่อแม่พี่น้องจ้า กับผักชีล้อมที่เก็บมาได้พ่อแม่พี่น้องจ้า งามงามจ้า แม่นหยังคะนี่ งามงาม สะออนนี่ก็ยังวะ จ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้า กราบขอบพระคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ทุกแชร์นะจ๊ะ และที่มีให้จอยมาตลอดกับมาดามเห็ดมัสลูมจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ก็สิกราบลาไปด้วยผักงามๆของเฮาเนาะจ้า ผักชีล้อมกับอันหอมฝรั่งพ่อแม่พี่น้องจ้า กับต้นผักอีหลอกถ่ายคู่กัน <laughs> เฮ้ยพ่อแม่
ไม่ คือได้ผักอีหลอก
มาลองมึงสลับพุ่นน่ะดงมันทางพุ่นเป็นดงพุ่นผักอีหลอก อุ้ย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ลังคนมีแถม พ่อแม่พี่น้องมีแถม บวนแล้ว <laughs> โอ้โห บันไดตอนนี้คักขนาดตอนนี้
เอาสิเอาไปเฮ็ดหยัง หัวขนมกุ้ยช่าย
เป็นขนมกุ้ยช่าย สวัสดีค่ะ
จ้ะ เฮ็ดกุ้ยช่าย
โอเคค่ะ
กุ้ยช่าย ของคุณเอนจอยแบบนี้ โอ้ย ผักชีล้อมอีหยัง